อืม อะ เออ เออเช้าแล้วนี่เนาะ ก็ อรุณสวัสดิ์คนน่ารักทุกคนแล้วก็เจ้าปุยม่วงด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็เจ้าเน็ตบินด้วย เช้าแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นเช้าที่สดใสนะแล้วก็ เออ เออ ในมือเนี่ยเหรอคะก็ เป็นชาน่ะพอดีว่าตาชอบดื่มชามากเลย <laughs> ฮะ คุณก็ชอบดื่มชาเหมือนกันเหรอคะ อ่า อืม อืม จริงๆแล้วอ่ะตาก็ชอบเหมือนกันนะ ชอบชาเหรออ่า ชอบคุณนะคะ <laughs> เฮ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้เขินไปดีกว่า <laughs> มาสิ